สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกับรายการเต้นน้ำเชื่อค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรกันคะ
วันนี้น้องแตมกับน้องเชอแตมกับพี่เทยจะมารีวิว Harry Potter ค่ะ
เออ Harry Potter น้องแจมแจมคนไหนเอ่ย
ยกมือยกมือ
ยกมือใครชื่อแจมแจมยกมือยะโอ้โหเดี๋ยวนี้แจมแจมไปโรงเรียนคนรู้จักหรือเปล่าคะ
นี่จ้า
เลยเพื่อนๆว่าไงบ้าง
นี่จ้าแตมแตมโจ
แจมแจมโชว์อ่า แล้วคนไหนพี่เทย่าคนไหน นี่นะฮะพี่เทย่าฟันเหล็ก
ค่ะ เรียวันเหล็ก
โอเคมา
มา
ของ
แกะกันเลย
แกะ
แกะกันเลย ในนี้มีอะไร
หนูหนูหนูอย่าแหกอย่างนั้นสิคะลูก
เออ
หักสิคะ
เออเอามาปึ๊บ
แม่ช่วยเปิดดีกว่า
เออ
อ่ะมา
อ่ะโอเค
อันเนี้ยมันจะเป็นรุ่นกระป๋องที่เวลาเราหมุนฝา เม็ดมันก็จะขนมมันก็จะหมุนขึ้นมา
เออ
แล้วว่าถ้าเกิดว่ามันหมุนขึ้นมาเป็นรสอะไรเนี่ย เด็กๆก็ต้องกิน
อ
เข้าใจหรือเปล่า
ืม
แม่แกะตรงนี้ด้วย
อืม
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิคะเดี๋ยวสิคะเดี๋ยวสิคะ
สิคะ
พี่เจมอยากกินอ้วกแล้วเหรอคะ
อืม
มันมีหน้าตามันเหมือนกันคุณพ่อดู
ถ้าหนูอยู่ที่บ้านหนูก็อ้วกออกมา
อืม
หน้าตามันเหมือนกัน
อื
หน้าตามันเหมือนกันแต่รสชาติมันจะไม่เหมือนกัน
ม อืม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 
มีอะไร
แกะเลยฟืบ
ไข่เน่า
อืม
ไข่เน่า
ขี้มูก
นี่นะคะ
มีลูกขี้มูกด้วยเหรอ
นี่
ใช่
หน้าตามันข้างในเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้
ขี้มูก
อื
ฟิ
ม
แม่งั้นเราเลือกกินเลย
ง ดมกลิ่นก่อน ดมกลิ่น
เย่
อืม เป็นไงกินเป็นไง
ไม่ไหวอ่ะ
พอไม่ยังเถอะเด็ก คืออย่างนี้คุณ เวลาเราหมุนฝา
อือฮึ
อ้าวข้าพี่ก็ไม่เอา
นี่นี่ หมุนฝา
อือฮึ
ชึบ เขาบอกว่าถ้าเราหมุนอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะ มันจะ
ขึ้นดึงขึ้นค่ะดึงขึ้น
เออ ดึงขึ้น
อืม
หมุนฝาดึงขึ้น
ดึงขึ้นเยอะๆค่ะแล้วก็
ชึบ โอ้ยกิน
มันจะเป็นไง
แล้วแล้วมันก็จะมีเม็ดขึ้นมา ชิง
อ๋
แม่กินเลย
เดี๋ยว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 เราสั่งเราสาธิตอยู่แม่จะไม่กินไง
อ โอเค
แล้วหมุนฝาปุ๊บ ดึงอย่างนี้ปุ๊บ มันขึ้นมา ก็ต้องก
สอง สองิ
อ๋อ
น กี่เม็ดก็ต้องกิน เพราะว่ามันเป็นการ
แม่ค่ะ แม่ค่ะจริงๆแล้วอะถ้ามันขึ้นมาสองเม็ดอะและเราก็ต้องเลือกกี่เม็ดเราก็ต้องกินคนละหนึ่งเม็ดไม่ใช่เหรอคะ
เล่นเกม กินไปหมดเลย
แม่
กินไปให้หมดเลย
ไม่ต้องค่ะ
ดูกิน ดูหน้าฉันแตบสกัน
จะแตมเป็นไง
เหม็น
อร่อยไหม
เหม็น
เหม็นเหรอ
เราจะเริ่มต้นด้วยการ
ด้วยการ
พี่เต็มสอนวิธีการเล่นโอวาแปะหน่อย
อ่า
เอาน้อ
ทำมาอาไปนั่งนู่นไปนั่งนู่น
ย เอา
โอเค
ใครเริ่มก่อนโอน้อยออกทำไง
น้อยเอาน้อยออก
อ่ะแต้มมา
แต้มออกด้วยสิคะ
ใครเปลี่ยนเป็น ใครไม่เปลี่ยนเป็น
เอา
ไม่ใช่เชอแตม
ใครไม่เปลี่ยน
ไม่
ความกับหงายอย่างนี้ลูก
<laughs> เออ
อ่ะพี่เต็มสอนเพื่อนๆก่อนทำไง
ให้พี่ ถ้าบอกว่าเอาน้อยออกแบบนี้ก็คือออกแบบนี้ถ้าใครถ้าหนูพูดว่าใครเปลี่ยนเป็นหนูพูดว่าเปลี่ยนเป็น
โอน เออ
แบบเนี้ยก็แปลว่าเราถ้าใครถ้า
ก็แปลว่าห้ามเปลี่ยนใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าใครไม่เปลี่ยนเป็นก็คือหมายความว่า
ถ้าไม่เปลี่ยนก็เป็น
ถ้าไม่เปลี่ยนก็เป็นไม่รู้ล่ะพ่อมั่วๆไปก่อนเลย
อืม อืม
อย่าเพิ่งเล่นดิเฮ้ยเฮ้ยยังไม่มีหาคนแพ้ยังไม่ได้เลย
โอเคเอาใหม่เอาใหม่
อะ
เอาใหม่เอาใหม่
แม่
เอาใหม่พี่เต็มลงจากโต๊ะค่ะ
โอเคพร้อม อืม
พร้อมยังอ่ะเอาวะแปะ
พร้อมค่ะ
โอเค
โอ้น้อย ออก
อ่า
ไม่ใช่เชอแตม
<laughs>
โอ้น้อย ออก
เออ
ใครเปลี่ยนเป็น ใครไม่เปลี่ยนเป็น เชอแตม
เชอแตมกินก่อนเลยค่ะ
โอเค เชิญจำกินก่อน
ทีนี้อาเชอแตมทำเป็นไหมประเดิมก่อนเลย
โอเค
เชอแตมกินก่อน
ด้วยการดึงขึ้นมาเสร็จ
โอ้ยเดี๋ยวแม่ขอดูก่อนว่ามันมีรสอะไรหนูเอาสีอะไรคะ
หนูเอาเลือกเลือกหนึ่งเม็ดอะเริ่ม
สีอะไร หนึ่งเม็ด
หนูหนู
เริ่มให้
หนึ่งเม็ด
สีอะไร
เชอแตม
หนึ่งเม็ด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เลือกหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แม่ขอดูก่อน
เม็ดก่อน
รสอะไรเอ่ยไหนดูดิจะจะไม่รสอะไรอ่ะมาดูดิ
อ๋อ อ๋อมีรสถุงเท้าเหม็นกับรส
มัน Stinky Socks กับ Tutti Frutti
ทุตตี้ฟรุตตี้ ว้ายจะได้รสดีหรือแย่
<laughs> เออเอาลองดูหนึ่งสองสามฮึบ
อร่อยไหมคะ
เอ้ยโชคดีอ่ะ
จริงเหรอ
<laughs>
โชคดีอ่ะ
ไหน ดมเป่าปากให้
Tutti Frutti เหรอ
เป่าปากให้พี่เต็มดิ
ไหนดิ อ้าปากให้พี่เต็มดูดิอ้าปากให้พี่เต็มดูดิ
ไหนไหนไหน ไหนไหน
เหม็นไหม
ไหนไหนไหน
ดมดิ
ดมให้กินดูดิ
พี่พี่ดมหน่อย
<laughs> จริงๆคือรสถุงเท้าเหม็นหรือเปล่า
ชอบกินของ
อ๋อหนู
รสอะไรรสอะไร
แปลก
รู้แล้วหนูรู้แล้ว
กินได้เหรอ
อร่อยเหรอ
เชอแตมปากเหม็นแต่ไม่
<laughs> แต่รสแต่รสนี่น่าจะโอเคใช่ไหมรสอะไรลูก
รสถุงเท้าเหม็น
เหรอแล้วถุงเท้าเหม็นเหรอ
<laughs> กินได้ด้วยเหรอ
แล้วเชอแตมคิดว่าอร่อยไหม เออเหมือน
ไหนแม่ชิมดมดูหน่อย
เหมือนเหมือนถุงเท้าเปล่า ฮะมามาคานคานมาดิคานมา
ไหนไหน คานคานมาเดี๋ยวแม่ขอดมหน่อย
คานโอนี่เลย
กิน
คืนนี้
ไหน
คืนเอา
ไหน
ไหนเป่าปากเป่าปากให้แม่หน่อย
กินไปแล้ว
ทำไมได้กลิ่นอ่ะเฟรนช์ฟราย
อืม
อ๋อเชอแตมกินเฟรนช์ฟราย
จริงเปล่าเหมือนเฟรนช์ฟรายเปล่า
ได้กลิ่นในเฟรนช์ฟราย สรุปเราก็ยังไม่รู้นะว่าตกลงมันถุงเท้าเหม็นหรือ Tutti Frutti
หรือว่าปากเหม็นกันแน่
เพราะว่าเชอแตมกินได้
เออ
งงไปเลยงงกันทุกคน
ตกลงเป็นอะไรกันแน่
อ่ะคนต่อไปก็คือ
น้องเต
น้องเต็ม
อืม
พี่เต็มพี่เต็มรู้จักวิธีเปิดทำไงคะ
เอ้ยสีดูดี
อุ้ย สีฟ้าคือ toothpaste กับ Berry Blue
อืม
ก็คือยาสีฟันกับเบอร์รี่บ
ไม่อันตราย
ยาสีฟันโอ้โหไหนดูดิดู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 ยื่นมาดูหน่อยยื่นมาดูหน่อย
ลูก็ไม่ได้อันตรายมากเท่าไหร่
ไหนอ๋อยาสีฟันเลย
จะได้ยาสีฟันหรือเบอร์รี่บลู
หนูกินยาสีฟันได้
โอเค
กินยาสีฟันได้
อ่ะเป็นไง
อร่อยไหม ยาสีฟัน
เนี่ย
<laughs> รอดไป รอด
อร่อยอ่ะหนูชอบยาสีฟันเนี้ย
เหรอ
อ๋อ
มันเชอแตมหมดหรือยังเชอแตมหมดหรือยัง
พี่เทย่า ถึงตาพี่เทย่าแล้วเชอแตม
โอเค
พี่ย่าเชิญ
เออ
ก้าวหน้าไปกินนู่นแล้วค่ะ
ค่ะ
ขอขอน้ำเตรียมไว้ค่ะ
เออ
เอาน้
ของพี่ทยารถอ้วก
รู้สึกรู้สึกในล้างไม่ดี
หนูอร่อยมากเลย
เหรอเออ
รู้สึกว่าจะล้างไม่ดี
อ่ะ
ชื่อ เจ๊พี่ดังดี
ำโอ้ มันไม่ต้องขนาดนั้นไหมเอาเบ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 าเอาไม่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 
อ๋ออ๋ออ๋อ เอาใหม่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 
เราเตรียมน้ำให้พี่ก่อนนะคะ
ฮึบ
อืม
ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต
จะตามขา
ไอไอแซ่
เชอแตมมีความลุ้นให้พี่เขาเลือกเองสิคะลูก
ให้พี่เลือกสิให้พี่เลือก
ให้
ไม่เอาอย่างนั้นสิ
จะตามให้พี่เขาเลือก
เออโอเค
อันนี้ละอันนี้มันไม่ตื่นเต้นตั้งอันนี้แหละ
ไม่ อันนี้นะโอเค
อ่ามา
มีรสอะไรบ้าง
เป็นพี่ต้องลอง
เลิศอะไร
รสดีคือ
มี Rotten Egg กับ butter popcorn ก็คือไข่เน่า
ดมดมดิ อืม
กับป๊อปคอร์น
อืม
รสเนย
อ๋อ
อืม
ว้าว
เอาละสิ
แต่กลิ่นแบบมาแล้วอ่ะ
ชีวิต
กินมาเป็นไง
อ่ะน้ำน้ำ
น้ำ
ไม่ใช่ป๊อปคอร์นแน่นอนอ่ะ
<laughs>
ต้องไปเราไข่เน่าแน่นอน
เหรอ
เอาเลย
พี่ยาเอาเลยเอาเลยเอาเลยหนึ่ง
หนึ่งสอง
สองฮึบ
สองสาม
ฮึบ <laughs>
พี่เดียล้างไม่ดีหนูล้างดี เย้ดีนะดี
คือของเต็ม ของเต็มถึงจะเป็นรสยาสีฟันมันก็ยังแบบ มันก็ยังกินได้ถูกปะ
แม่
อืม
เชอแตมหนูไปนั่งโดนโลก
แม่คะตอนที่หนูแปรงฟันหนูแอบกินยาสีฟันนิดนึง
อืม
ทำไมอ่ะ
พอดียาสีฟันมาอร่อยอ่ะ
อ่ะต่อไป
อืม
เป็นรสสตรอเบอรี่
ตาพี่สแตมอีกรอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบดิเทย่ารสชาติเป็นไง
ยังไม่จบ ไข่เน่า
แย่ถึงมากที่สุดอ่ะ
เดี๋ยวเต็มเต็มลองดมกลิ่นนะเต็มเต็มดมกลิ่นดิ
เย้ แต่พี่แต่พี่ปากหอมพอพี่ได้กินยาสีฟัน
เดี๋ยวให้เชอแตมดมหน่อย เออเชอแตมดมหน่อยให้เชอแตมดมหน่อยเป็นไงรสชาติ
เอาละค่ะ มีการดมปากกันด้วยเหรอ
แต่พี่ปากหอม
อ๋อ
<laughs>
แต่พี่ปาก
เชอแตม
แต่พี่ปากหอมแต่พี่ปากหอม
ตกลงเชอแตมกินรสประหลาดนี่เขากินได้เหรอคะ
อร่อยใช่ไหมเชอแตมคิดว่ารสรสรสไข่เน่านี่โอเคใช่ไหม
อร่อยเลยนะ
<laughs>
แต่ว่าหนูอ่ะกินรสสับ
นั่งเรียบร้อยค่ะ นั่งเรียบร้อยไม่นั่ง
แต่
หนู
เด็ก
บนโต๊ะลูก
นั่งข้างล่างสิคะ
อืม
แต่ว่า
จี้ถึงเส้นประสาทเลยอ่ะ
แมงสาบเหรอ
อ่าหนูดึงฝาขึ้นมาลูกดึงฝาขึ้นมา
เขย่ากันไหม
ดึงฮึบ
อืมฮึบ
อ่ะ
จึ๊บ
อายา
โอ๊ยมันของพี่เลย
โอ้ยไม่ไม่ลังเลเลย
ไหนดูที่รสอะไรอ่ะยื่นมาให้ดูก่อนดิอ๋อเข้าปากแล้วสีฟ้าใช่ไหม
สีฟ้า
สีฟ้าโอเครสอะไรลูก
แล้วอะไรนะ
จ้าจีฟัน
ยาสีฟันโอ้
เหมือนพี่
อร่อยเลยดิอย่างเงี้ย
พี่เต็มอีกทีซิพี่เต็มอีกทีซิ
เออพี่เต็ม
พี่เต็มยืดเยอะเกิน ยืดเยอะเกินลูก
อืม รสอะไร
เลือกสีไหน เลือกสีไหน
น้ำตาไหม
สีเขียว
อ่า สีเขียวโอเค
สีเขียวจะเป็น lawn clipping คืออะไรอ่ะ
หญ้าหรือเปล่า
ตาไหม
หญ้า
เออรสหญ้ากับรสมะนาว
เออรสยากกับรสมะนาวเอาละสิที่เต็มเต็ม
กินหญ้า
เตรียมน้ำไว้หน่อย
lawn clipping
แม่ขอเตรียมน้ำไว้หน่อย
นี่เนี่ยเนี่ยอ่ะ
มาด้วยกันกับพี่เนี่ย
เออโอเค
อะไร
หนึ่ง
สอง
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 สาม
สาม หมดแล้ว
อืม เป็นไง
รสหญ้าหรือมะนาว
หญ้า
<laughs>
คือคนที่บันเทิงคือผู้ใหญ่นะคะไม่ใช่เด็ก
เออ เป็นไง
ผู้ใหญ่บันเทิงมาก
ขอขอทุงหน่อยขอทุง
พร้อมไหม ไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวก่อนดิให้ให้พี่ดมก่อนดิให้พี่ดมก่อน
มา
ทั้งดมกันด้วยเหรอคะ
เดี๋ยวดมดิพี่สูบกลิ่นไง
ไม่ได้กินอ่ะ
ไม่ได้กลิ่นอ่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวให้เฌอแตมดมดิเฌอแตมดมดิเฌอแตมอยู่ข้างนี้ดิ
ทางนี้ทางนี้
ให้เฌอแตมดมก่อน เฌอแตมดมดิ
เร็ว
กิน
เป็นไงหอมไหมเฌอแตม
หอมหมด
คือนางกินได้หมดนะคะไข่น้องไข่เน่าอะไรนะคือจะกินได้หมดเลยนะคะ
แต่ทำไมอ่ะเชอเชอ เชอแตมเขาว่าหอมทำไมเต็มทานไม่ได้เหรอ ทำไมอ่ะ
เชอแตมเชอแตมอารมณ์ดี
พี่ย่า
โอเค ต่อไป
เดี๋ยว
หลังจากเจอไข่เน่าไปนะคะ
อืม
คงจะไม่มีอะไรแย่กว่านี้ค่ะ
อืม
อืม ต่อไปรสขี้เน่า
ไม่เอาไม่เอาสีเขียวกินไปแล้ว
เอาไปเอา
อืม รีบไปเออสีน้ำตาล
สีน้ำตาล
น้ำตาล
มีมันมีรสอาหารหมากับ
มันมันเป็น
ไหนดิ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตพุดดิ้งกับรสอาหารหมา
อ่า รสเลยนะ
อาหารหมาเปียก
อาหารหมาเปียกด้วยเอายื่นมาดิ
เออ
ยื่นมาดูดิ อ๋อดูมีสองอันนะที่ต้อง
<laughs> เจอแต่อะไรที่แบบ
เออ
หนึ่งสองสาม
ฮึบ เป็นไง
อะไร
ช็อกโกแลต
ไป
<laughs> รอดไป รอดไป
สุดยอดเหรอ
น้องเชอแตม
อืม
ล้างปาก
อืม
น้องแตม น้องแตมเปิดฝาค่ะแล้วดึงค่ะ
โอเค ตาเจอแต้ม
อ๋อ คือจากที่เราศึกษามาคือกลิ่นมันเหมือนกันหมด
อีกทีอีกที
คือไม่
อืม
เอาเลย
ไม่สามารถหลอกได้
เอาอันไหนดีคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไหนแต้มมาดูดิอันไหนลูก
โอ้ย
ไหนยื่นมาดูยื่นมาดูลูก
เอาเหมือนเดิมอีกแล้วอ่ะ
อ๋อ รสอะไร
เหมือนเดิมถุงเท้า
เคี้ยวเคี้ยว
ขยับขยับ
<laughs> คือไอ้รสประหลาดประหลาดที่เขาเหม็นนะแต้มชอบใช่ไหม
รสอะไรคะ
รสอะไร
ขน้ำ
ไข่เน่า
ไม่ใช่
เหรอ
ถุงเท้าเหม็นเปล่า
เออ
ฮะ
ถุงเท้าเหม็น
โอ้ยยังทนกินได้
เต็มเต็มลองดมดิ
ไหน
ดมดิ
ไม่มีกลิ่น
ไม่ได้กลิ่นเลยเหรอ
กลิ่นมันเหมือนกันหมดพ่อแต่รสชาติหรือเปล่า
ใช่ค่ะกลิ่นมันเหมือนกันหมดเลย
เออ อ๋อ
อืมดูทำหน้าแล้วคิดว่าตอนแรกน่าจะเป็นทุตตี้ฟุตตี้แหละกินได้แต่อันนี้คือหน้าแบบ
อืม
น้ำ
หน้าแบบถุงเท้าเหม็นอะ
อืมมาจาก เอ เอ็ม เลยใช่ไหม เป็นไง
แต่ก็กินได้นะ
รสชาติ
มา
แต่กินได้
ตาหนู
หมดเลย
หมดเลยใช่ไหมไม่ให้เหลือ ไม่ให้เหลือ
ฟาดเรียบ
มาตาหนู
เออ โอเคตาหนู
เฮ้ยยก
ได้อ่ะ
หนูยืดเยอะเกิน
สูงไว้มา
อืมเอาเลือกมาหนึ่งลูก
สีส้มมาสีส้ม
สีส้มสีส้ม
สีส้ม
ไหนยื่นมายื่นมาสีไหน
โอ้
สีส้มเป็นรสอ้วกกับพีช
อืม เออ
อ้วกกับพีช ถึงกับทำหล่นเลยทีเดียว
โอเค
อ้วกหรือพีชคะ
ฮึบเลยฮึบฮึบ
ฮึบ
ฮึบ
หมดเลยดิ
พีช
อ่า
เออ
มีการชิมนิดนึงก่อน
ทำไมอ่ะไม่ชิมใช่เหรอ
พีชเหรอ
เออ
อร่อยอ่ะ
เหรอ
นะคะอ่ะพี่เทย่า
วิทยาอ่ะคนสุดท้ายคนสุดท้าย
อ้วกต้องแย่แน่เลยอ่ะ
โอเค
ขอบคุณนะที่เลือกให้
อ่ะ
มาอีกอะ
อืม
อันเดิมไม่เอาดิ เหมือนเดิมเปล่า
อาหารหมาเปียกหรือเปล่า เมื่อกี้พี่เทย่าได้กินช็อกโกแลตนะ
อ๋ออ๋อตกตก
เออใช่ใช่ใช่อ่ะลองดูลองดูลองดู
เป็นอาหารหมาเปล่าอันเนี้ย
อร่อยอ่ะ อันนี้อร่อย เฮ้ย
เอาหายไปละ
สีเหลืองกับสีเขียว
สีเหลืองสีเหลืองมีอะไรบ้าง
เขายังไม่กินสีเขียวเลยอ่ะ
มะนาวกับอะไรอ่ะ เหลืองอ่ะ
เขายังไม่กินสีเขียวเลยอ่ะ
เหลือง
อยากกินเหรอ
อ๋อ อ๋อสีเขียวอ่ะ
อ่ะ อยากชิมเหรออาชิม
อ่ะสีเขียวสีเขียว
จิม
รสอะไร
มะนาว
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 สีเหลือง
เออ
อันนี้เป็นบูเกอร์จูจูซี่แพรแพร
ลูกแพร
ลูกแพร
อืม
เออ ชิมสิ
รู้สึกเหมือนจะได้อ้วกเลยเนี่ย
ลองดู อืม
ขี้มูกเปล่า
แห้งเปล่า
ขี้มูก
เฮ้ย
นางเจอแต่ละอย่างนะคะ ไข่เน่าค่ะ ขี้มูกค่ะ
อืมครบเลย
เออ
ใช่ไหม
น้องเชอแตมน้องเชอแตม
เหลืออ้วกกับอาหารหมานะคะ
น้องมา
อืม
อ่ะแตมลองสิ
อ่าแต้มลองสุดท้ายนะ
เมื่อกี้แตมอยากกินมาลองสีเขียวไปแล้วลูกหนึ่ง
ใส่ปากไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย เป็นไงลูกขี้มูกแห้งเป็นไงทีย่า
เอาเอาใหม่
ไม่กล้าเคี้ยวต่ออ่ะ
ไม่ได้เออ
ฮะ เค็มเค็มมัน
เฮ้ยเชอแตม
อ่ะกลืน
มันๆเหมือน
เชอแตมได้สีฟ้า
กลืนลงไป
เหรอ
กินสิ
เอาอีกแล้วสีฟ้า
เอ้าทีย่ากินให้หมดดิขี้โกงอ่ะ เหมือนขี้มูกตัวเองไง อืม
เด็กๆยังกินเลย
อร่อยไหม
อร่อยไหม
รสอะไร
รสอะไรลูก
บรรยายไม่ได้
น้ำยาสีฟัน
ยาสีฟันอ๋อยาสีฟันเอาละวันนี้
เหมือนพี่อีกแล้ว หนูหนูยังไม่ได้ชิมเลย
เอาเอาเอายัง
อ่าลูกสุดท้ายเป็นไรว่าไป
ยังยังเอาลูกสุดท้ายเอาโอเค
โอ้ย
อุ้ย
สีขาวสีขาวพี่เต็มสีขาวสีขาวสีขาว
อ๋อสีขาว
สีขาวชิมชิม
สีขาวมันคือรสอะไรบ้างอ่ะ
เอาสีฟ้า
ขาว
สีขาวสีขา
ไหม
เลย
วสีขาว
พี่จะเอาสีฟ้า
เฮ้
มันปลอดภัยสุดนี่
ย สีขาวเลยจริง
สีขาวมีอันเดียว
มีอันเดียวหยิบหน่อยหยิบหน่อย
สีขาวหน้า
สีขาวมีอันเดียวเหรอ
เป็นรสเดียวไม่มีหลายรส
เออ
จริงเหรอ
มาชิมเออ
อืม
ลองดู
ลอง
ลองดู
จริงเหรอ
มันไม่แย่มันไม่แย่
ดู
แม่จริงเหรอ
มันไม่แย่ เออพี่คายมาแล้ว
เออไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่
ไม่เอาหนูจะเอาสีฟ้า
ทำไมอ่ะ
เป็นรสมะพร้าวกับรสทิชชู่เปียก
ไม่มีทางเลย
โอเคสีฟ้าคือ
ยาสีฟันกับเบอร์รี่บู
อ๋ออร่อยทั้งนั้นเลยใช่ไหมเออ
เออปลอดภัยสุดไง
ปลอดภัยแล้วใช่ไหม
ใช้สีฟ้าเหมือนเดิม
อืม โอเค
อร่อย
เอาละวันนี้
น้องเต้นอยากจะบอกว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe แล้วก็ติดตามใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดี สวัสดีค่ะ
เย่
สวัสดีค่ะ
<laughs>